พระพุทธอภัยมงคลสมังคี เนื่องในมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ในปีพุทธศักราช 2539 โดยพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระพุทธอภัยมงคลสมังคีจำลอง พร้อมทั้งพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี มาประดิษฐานณฐานพระพุทธรูป ในการนี้สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงประทานพระเมตตารับเป็นองค์อุปถัมภ์ในการจัดสร้าง และเสด็จเป็นประธานในพิธีเททอง เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2538 ณ วัดบวรนิเวศวิหาร พระพุทธอภัยมงคลสมังคี เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะตามพระราชวินิจฉัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คณะผู้สร้างวัดญาณสังวร วรารามวรมหาวิหาร สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี พร้อมพระบรมราชวงศ์จักรี ในปีพุทธศักราช 2525 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเป็นมิ่งขวัญประจำจังหวัดทุกจังหวัดที่จะได้ทรงอภิบาลรักษาพสกนิกรทุกหมู่เหล่า